สำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาหกห้านี้นะครับ ในเรื่องของการเงินนะค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับมีเรื่องเข้ามาให้ตัดสินใจคุณเป็น the one เลย สิ่ง ที่คุณ manage จัดการเกี่ยวกับเรื่องการเงินทั้งหลายนะทรัพย์สินทั้งหลายนะฮะในเดือนพฤษภานี้มีโอกาสที่จะได้กลับคืนมาทั้งหมดนะครับ นะ ค่อนข้างที่จะเฟื่องฟูนะฮะไม่ค่อยมีเรื่องที่จะ ทำให้แบบ เสียเงินอะไรนะต่อให้มันมีเรื่องเสียเงินก็จะจัดการเกี่ยวกับเรื่องการเสียเงิน ได้นะครับ ยังไม่มีเรื่องอะไรที่ต้อง น่ากังวลในเรื่องของการเงินในเดือนพฤษภานี้ นะครับ ต่อมาในเรื่องของการงานการงานอาจจะมีเรื่องทำให้ไม่พอใจนะครับในการที่ตัดสินใจหรือถูกเลือกคุณอาจจะไม่ใช่ถูกเลือกเป็นเบอร์ที่หนึ่งอาจจะเป็นเบอร์ที่สอง ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าอย่างเงี้ยนะครับแต่แต่ในภาพรวมก็การงานอะไรก็ยังมั่นคงดี นะสำหรับ ในเรื่องของ ความรักนะความรักในเดือนพฤษภานี้ยังเป็นความรักของ การทำงาน เสียส่วนใหญ่คือเหมือนคนที่ ยังมีคู่เขาเรียกคนโสดเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เจอคู่นะครับ คน คนราศีกันในในเดือนพฤษภานี้จะถามว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ไหม ถ้าจะเจอคู่ก็จะเป็นต้องให้ระวังว่าเขาอาจจะมาเร็วไปเร็วคือให้ให้ศึกษาให้ดีเขาอาจจะมาแบบโฉบๆคืออาจจะมาทำให้คุณแบบ ทุกอย่างในช่วงหนึ่งแต่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นแค่ช่วงแรก เท่านั้นนะ ให้ศึกษาดูใจดีๆนะครับ เจอถ้าจะเจอคู่เนี่ยจะเจอในที่ทำงานนะครับ นะแต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะฮะคนที่มีคู่แล้วในเดือนพฤษภานี้ของชาวราศีกันให้ระวังในเรื่องของการสูญเสีย การไม่พอใจรักสามเศร้าเกิดขึ้นความเครียดความรักที่ไม่ถูกใจ นะอาจจะมีเกณฑ์เลิกลากันได้เลย นะครับในเดือนพฤษภานี้นะของชาวราศีกันให้ระวังให้ดีนะฮะ ต่อมาในเรื่องของราศีเอ้ยในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของสุขภาพของชาวราศี กัน นะฮะ ก็ โดยภาพรวมแล้วนะโรคเก่าในอดีตที่เคยเป็นอาจจะกำเริบได้นะฮะ มีการตัดสินใจมีการวางแผนการรักษาอะไรให้คิดพิจารณาอย่างรอบคอบให้ดี นะคน คนที่ไม่เคยมีโรคประจำตัวอะไรก็ให้ระวังโรคเก่าๆที่เคยเป็นในอดีตกำลังจะกำเริบได้นะครับนะในภาพรวมยังประมาณนี้นะครับของชาวราศีกันนะครับ